สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถนะคะ ตอนนี้อยู่สนามบินนาริตะนะคะเพิ่งออกมา ไปก่อนบ๊ายบาย สวยงาม
นี่ถ้าวันอากาศดีๆ ข้างหลังเราเนี่ยข้างหลังเนี่ย นี่คือวิวภูเขาไฟฟูจินะ ขึ้นกระเช้านี่คือสวยมาก เป็นฟูจิแต่วันนี้เนี่ยเห็นหัวมันไหม
อ๋อนู่นไงนู่น ใช่ใช่ใช่
ที่มันเป็นเหมือนเป็นเมฆกลมๆข้างบนนั่นนะคะนั่นคือยอดและเมฆมันปิดใส่หมวกอยู่
อยู่ที่ เขาอะไรนะ เขาไข่ดำนะอยู่ที่ ญี่ปุ่นนะคะ กับพี่บี ตอนนี้เรากำลังเดิน
หนาวมาก
รู้สึกว่าหนาวมากเลย อากาศน่าจะติดลบมั้งเนาะ มันมีหิมะด้วยอะ น้ำแข็งอ่ะเนี่ย ขาวโพลนเลยนะ เนี่ย ถุงมือไม่ได้ใส่ รู้สึกแบบ
แล้วเราจะมาท้าลมหนาวด้วยการกินไอศครีม
มือแข็งไปหมด เราจะไปกินไอศครีม
ให้เจกินไอศครีมไข่
ที่มันเป็นไอศครีม charcoal มันอยู่ที่ไหนอ่ะ อ๋อ นั่นไงเขากินปากดำๆเราจะไปซื้อกัน ค่ะตอนนี้เรากำลังกินไอศครีม ถ่านนะคะ ไอศครีม charcoal รู้สึกว่า หนาวมากเลย ดู สิ กินไอศครีม อร่อยมาก ติ๊นาอยู่ที่โรงแรมนะจ๊ะ เรากำลังจะไปที่ลานสกีกัน ตอนนี้อากาศประมาณ น่าจะ0 องศาหรือ1 องศาประมาณนี้แหละ แต่ก็มี น้ำแข็ง ดูไป หนาวมากเลย แสบหูไปหมดเลย นี่รถบัสที่เรากำลังจะไปนะคะ นี่นะ มันขึ้นไปรออยู่ข้างบน นะอันนี้ คุณพี่คนขับรถเขา เอากระเป๋าขึ้นช่วยบริการดีมากเลยอ่ะ นี่
อ๋อ อ๋อดีดีดี
เจเจ
เอาลองขยับอีกสิเจ เป็นได้บี
วิธีการชงชาแบบญี่ปุ่นเลยนะคะ ที่เรียกว่าชาโดค่ะ ではですね、早速始めていきますので、楽しんでいってくださいね。เดี๋ยวจะเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ขอให้เพลิดเพลินกับการชงชา
นี่เราชงชากันนะคะ เราเรียนชงชานะจ๊ะ แล้วยิ่งทำยิ่งเร็วยิ่งมีฟองเงี้ย ยิ่งมีฟอง แต่ว่าเรา ที่นาของที่นาเป็นฟองนะ
พี่ออสเขาให้ตีขึ้นตีลงเขาไม่ได้ทำเป็นวงกลม
เพราะว่าตินา
เป็นคุณครูแบบไหนนี่
เนี่ย
เขาให้ตีขึ้นตีลงเขาไม่ให้คนเป็นวงกลม ตีขวด
ตอนนี้ตินาอยู่ที่ชินจูกุนะจ๊ะ ข้างหลังเป็นก็อดซิลล่า เรากำลังจะข้ามห้าแยก คนเยอะมากเลยดูสิ ปลาดิบยั่วๆจ้า เราจะเลือกเอา แซลมอนก่อนแล้วกันนะคะ หวานมากค่ะ มาทานราเมงอยู่ที่ฮาราจูกุนะจ๊ะ บรรยากาศร้านแบบ ญี่ปุ่นนะคะญี่ปุ่นแท้ๆเลย แคบๆ นี่ของเราจ้ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะไอโอบะนะคะ เป็นเกาะที่เขาถมทะเลขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็จะมีข้างหลังก็จะมีตรงเนี้ยก็คือ ทีวีสิริภาพนะคะ แล้วก็จะมีวิวสะพานข้างหลังค่ะ สวยมากเลย
Beverages and souvenirs. Please refer to the menu in